สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนจ้า มาเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้พ้อกันโดนโดนค่ะพี่น้อง การเฮ็ดการเฮ็ดงาน มื้อนี้ก็พามาเบิ่งเมนูแซ่บๆ คือเก่าจ้ะพี่น้อง หายไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก็บ่ลืมกับข้าวอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง มื้อนี้นำเสนอเมนูตำหัวสิไคค่ะพี่น้อง กินแบบบ้านๆ ค่ะพี่น้อง เนี่ย มื้อนี้ว่าอยากจ่อยค่ะ ก็เลยนี่ล่ะ กินแต่พืชผักค่ะ มื้อนี้บ่มีอาหาร เนี่ย บักกะถินเนาะค่ะพี่น้อง บักกะถินปีนี้ก็กำลังงามค่ะพี่น้อง เนี่ย ได้ส่ำนี้ละ หมากแรก ลูกแรกเนาะจ้ะ ชุดแรก บักเขือน้อยค่ะพี่น้อง บักเขือน้อยแต่ว่าแก่ก็แซ่บคือกันค่ะพี่น้อง เนี่ย กระถินแก่กระถินอ่อน กินกับข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นึ่งฮ้อนๆ เดี๋ยวสิมาซิมให้เบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้ย คิดฮอดคิดถึงเพื่อนๆ คือเก่าค่ะพี่น้องจ้ะ ยากหลายพี่น้องซุมื้อนี้ บ่ได้ลงคลิปแต่โดน บักเขือพี่น้อง อันแดงๆ นี่บักเขือเทศเด้อจ้ะเด้อ แซ่บ บักกะถินน้อยพร้อมพี่น้อง บักเดื่อ บ่มีปีนี้จ้ะพี่น้อง คันซั้นนี่กินกับบักเดื่อ บักเดื่อหรือว่าบักฟีกีเนาะมา เนาะจ้ะ ฟีกีอิตาลี แซ่บๆ อาหารแบบบ้านๆ นี่แหละพี่น้อง เมนูไดเอท เนี่ย Ammy เฮ็ดงาน บ่ได้ตัดต่อฮอดคลิปพี่น้องเอ้ย อินเทอร์เน็ตก็ช้า แซ่บแซ่บแซ่บแบบบ้านๆ เนาะพี่น้อง สไตล์ไผสไตล์เฮานั่นล่ะ มาเด้อจ้าเด้อ กินข้าวนำกันค่ะ คำสุดท้ายพี่น้อง เดี๋ยวสิไปนั่งกินดีๆ ขอบคุณที่มาติดตามรับชมกันเด้อค่ะเด้อ ไว้พ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ